สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ มื้อนี้ผมหนุ่มนานนท์พาเลาะครับ จะพาพี่น้องเฮามาเบิ่งมาชม การขุดลอกหนองสระนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำนะครับ สำหรับโครงการของเฮานะครับ มื้อนี้ก็ได้ไปว่าจ้างรถมานะครับ พี่น้องเฮาทางบ้านลืมบอก มาขุดสระนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำนะครับ ซึ่งสระหน่วยเก่านี่ก็มันตื้นนะครับ มันตื้นเขิน เลยได้รถมานะครับ พี่น้องเฮา ผู้ใดที่ต้องการอยากจะขุดสระถมสระถมที่นะครับ ติดต่อมาได้กับผมหนุ่มนานนท์พาเลาะนะครับ ในช่วงนี้พาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องชาวยูทูบทุกท่านนะครับ มาเบิ่งมาชมกัน สำหรับแม็คโครของเฮาเพิ่นก็ขุดได้ดีนะครับ คือตอนนี้จะบ่เอาลงลึกนะ เอาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปีหน้าปีใหม่มีงบประมาณขึ้นมา ทางเจ้าของเพิ่นก็สิจกลงจนสุดคอแม็คโครนะครับ เพิ่นว่าเอาส่ำนี้ซะก่อนปีนี้เพิ่นว่านะครับ ทางทีมงานรถจกของเฮาครับ บ่าวรถจกเพิ่นก็จกให้ตามสเต็ปเลยนะครับ พี่น้องที่ต้องการ อยากจะว่าจ้างงาน อยากจะใช้การใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ข้างล่างนี้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ให้ไปจกอยู่หม่องเลอ สถานที่เลยนะครับ ทั้งสกลนคร อุดรธานีนะครับ เลาะบริเวณใกล้เคียงเฮาสามารถที่จะข้ามอำเภอไปได้นะครับ อำเภอคำตากล้า สว่างแดนดิน วานรนิวาสจังซี้นะ อากาศอำนวยจังซี้นะครับ ไปได้เบิดทุกหม่อง และพี่น้องที่ต้องการอยากจะจกนะครับ นี่คือบ่าวมักจกครับ จกตลอดครับ มีการมีงานเฮานะ ไปสู่หม่องสู่ที่นะครับ พี่น้องเฮา นี่คือการจก เอาละครับ จบคลิปนี้ไว้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ สำหรับพี่น้องเฮานะครับ ถ่ายให้เบิ่งให้ชมนะครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ